ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทีมข่าวเดินทางมายังวัดด่านพระอินทร์ อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร เพื่อมาพูดคุยกับพระครูวินัยทร อนุชา อธิปัญโย หรือพระพล โดยวันนี้ท่านไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ หรือให้บันทึกภาพแต่อย่างใด เพราะก่อนหน้านี้สำนักพระพุทธศาสนาได้ทำหนังสือเตือนพระพลให้งดสัมภาษณ์ผ่านสื่อนั้น ทั้งนี้เมื่อวานนี้ที่ลุงพลป้าแตนได้เดินทางมาพร้อมกับเจ้าของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมและเหล่ายูทูบเบอร์โดยลุงพลได้ร่วมถวายสังฆทานกับเจ้าของผลิตภัณฑ์ จากนั้นก็ได้เข้ามากราบขอขมาพระพล พร้อมกับพูดคำสั้นๆว่าพระอาจารย์ยังโกรธผมไหมครับ หลังจากที่ลุงพลกราบขอขมาเสร็จ ลุงพลกับป้าแตนพร้อมกับเจ้าของผลิตภัณฑ์ก็ได้เดินทางไปที่รูปปั้นช้างสามเสียน และมีการฟ้อนรำที่จุดดังกล่าว ลุงพลมาที่วัดด่านพระอินทร์ และก็ไม่ค่อยได้พูดคุยกับพระพล และไม่มีการพูดคุยกันเรื่องของคดีรุกป่า พื้นที่ป่าสงวนในการสร้างพญานาคแต่อย่างใด ส่วนกรณีที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้ออกมาไลฟ์สดว่าเตรียมจะเอาผิดกับทุกคนที่มีส่วนในการสร้างพญานาคปู่ปริจิตตนคราช ทำให้มีการบุกรุกป่าสงวนและจะเอาผิดกับพระพลกรณีเครื่องรางของขลังนั้น พระพลก็ไม่มีความกังวลใดๆ เป็นสิทธิ์ของใครที่จะพูดอะไรก็ได้ แต่อยากให้พูดความจริง ลงพื้นที่จริง และมีหลักฐานจริง ส่วนประเด็นการสร้างพญานาคปู่ปริจิตตนคราชนั้น พระพลก็เปรียบเสมือนหมอดูที่ให้คำแนะนำลุงพล ส่วนลุงพลจะสร้างพญานาคหรือไม่ ขึ้นอยู่กับลุงพล ซึ่งความรู้สึกพระพลที่มีต่อลุงพลก็เปลี่ยนไปจากเดิม ห่างกว่าเดิม และตอนนี้ลุงพลเปรียบเสมือนลูกศิษย์ทั่วไป ไม่ใช่ลูกศิษย์เอกแต่อย่างใด ซึ่งความห่วงใยของพระพลที่มีต่อลุงพล เคยตักเตือนอย่าเปิดรับบริจาค เพราะจะเกิดปัญหา ผลสุดท้ายลุงพลเปิดรับบริจาคจนกลายเป็นคดีความ นอกจากนี้ พระพลเคยตักเตือนว่าอย่าสร้างพญานาคองค์ใหญ่ ผลสุดท้ายลุงพลดำเนินการสร้างไม่ตรงตามเจตนารมณ์ ทีมข่าวได้เดินทางไปที่วัดสร้อยทอง แขวงบางซื่อ เขตบางซื่อ กรุงเทพมหานคร พระมหาไพรวัลย์ วรรณบุตร ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายชัยพลวิภาได้นำเอาไอ้ไข่มาบูชา ตั้งบริเวณข้างหน้า ฐานพระพุทธรูป พระพุทธชินราชว่า หากจะเชิญชวนคนไปไหว้พระ ไม่ควรนำของพวกนี้ไปตั้งไว้ กลายเป็นว่าถึงแม้มีพระอยู่ คนก็ไม่สนใจพระ แต่จะหันไปสนใจเพียงแต่ไอ้ไข่ กลายเป็นว่าพระพุทธรูปนั้นไปอยู่ในที่ที่คนไปขอหวย ทั้งนี้อาตมามองว่าไม่ถูกต้องและไม่เหมาะสม จะให้คนไหว้พระหรือไหว้ผี จะนำพระไปตั้งไว้ก็ให้คนบูชาเพียงแค่พระก็พอ ไม่ควรมีอะไรที่เป็นไสยศาสตร์ไปอยู่บริเวณนั้น ควรจะแยกศาลไอ้ไข่ออกไป ซึ่งไอ้ไข่ตามความเชื่อของชาวนครศรีธรรมราช เป็นเพียงตำนานเรื่องผีเด็กเท่านั้น แต่ทุกวันนี้คนยกยอใหญ่โตมโหฬารกลายเป็นเทพเจ้าองค์หนึ่งไปแล้ว อย่างไรก็ตามอาตมาก็ไม่อยากจะแนะนำอะไรกับนายชัยพล กลัวว่าแฟนคลับจะมาทัวร์ลงอาตมา ซึ่งอาตมาเคยเจอลุงพลไปแล้ว ในฐานะที่เขามีคนติดตามเยอะ หากพาคนไปในทางที่ถูกนั้นจะเป็นประโยชน์และเป็นคุณมาก ขณะนี้ลุงพลหลงเชื่อคนไม่ดี หวังแต่ผลประโยชน์ พาไปสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พาคนไปสู่ความงมงาย ซึ่งอาตมาอยากฝากด้วยความหวังดี ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ หวั่นคดีเงียบ แม่น้องชมพู่ทำบุญวันเกิด ลูกสี่ขวบ วอนจับคนร้ายให้เร็ววัน เผย ใจไม่ดี ถ้าข่าวเงียบ กรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม หกสาม จนกลายเป็นข่าวใหญ่โต และยังไม่สามารถจับคนร้ายได้นั้น ล่าสุดวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา หกนาฬิกา ที่บ้านกกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร นางสาวิตรีวงศ์ศรีชา นายอนามัยวงศ์ศรีชา นางสมควรหลาโพ พ่อและแม่ และยายของน้องชมพู่นั้น ได้เตรียมอาหารใส่บาตรพระสงฆ์ โดยอาหารประกอบไปด้วยขนมเค้กขนาด สี่ ชิ้น นมเปรี้ยว สามรส รสส้ม รสสตรอเบอรี่ รสผลไม้รวม ของโปรดน้องชมพู่ ขนมมันฝรั่งแท่งทอดกรอบจำนวน สี่ ห่อ ขนมสาหร่ายแบบแผ่นและแบบแท่ง ซึ่งจัดเตรียมเพื่อใส่บาตรเป็นจำนวน สี่ ชุด เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที พ่อแม่น้องชมพู่ ยายสมควรได้รอใส่บาตรที่หน้าถนนบริเวณตรงข้ามบ้านยายสมควร ขณะที่พระสงฆ์เดินมารอใส่บาตร พ่อแม่น้องชมพู่รวมถึงยายสมควรได้ยกถาดอาหารขึ้นเหนือศีรษะก่อนหยิบอาหารใส่บาตรให้กับพระสงฆ์ สำหรับนางสาวิตรีแม่น้องชมพู่ วันนี้ได้แต่งกายด้วยเสื้อสีเหลืองกางเกงสีดำ ส่วนนายอนามัยแต่งกายเสื้อสีดำ และยายสมควรแต่งกายด้วยเสื้อผ้าไหม ทั้งสามคนก็มีสีหน้าที่สดใสขณะใส่บาตร หลังจากใส่บาตรเสร็จต่อมาเวลา แปดนาฬิกา นางสาวิตรีนายอนามัยและน้องสดิ้ง แม่พ่อ และพี่สาวของน้องชมพู่นั้นได้เดินทางไปยังธาตุของน้องชมพู่ ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่วัดถ้ำภูผาแอก เมื่อมาถึงธาตุน้องชมพู่ พ่อแม่และพี่สาวน้องชมพู่นั้นได้ทำความสะอาดโดยเก็บอาหารผลไม้ที่เคยนำมาให้น้องชมพู่ก่อนหน้านี้ไปทิ้ง หลังทำความสะอาดเสร็จ พ่อแม่น้องชมพู่ได้นำน้ำส้มหนึ่งขวด น้ำดื่ม นมเปรี้ยว กล่องสีเขียว ขนมเค้กหนึ่งกล่อง ขนมสาหร่ายแบบม้วนหนึ่งชิ้น ขนมเวเฟอร์หนึ่งห่อ ซึ่งเป็นของโปรดน้องชมพู่มาวางที่หน้าธาตุ จากนั้นแม่น้องชมพู่ได้จุดธูปเทียน วางดอกไม้ พร้อมกับเรียกลูกสาวให้มาทานขนม โดยแม่น้องชมพู่ได้พูดเป็นภาษาถิ่นว่า ชมพู่แม่เอาเค้กมาให้ลูกแล้วนะ เอาครีมมาให้ลูกแล้วนะ ครีมที่อยู่ในเวเฟอร์ และขนมเค้ก จากนั้นนายอนามัยได้พูดต่ออีกว่า ชมพู่เอ้ย พ่อนำขนม นม เค้กมาให้แล้วนะ มากินนะลูก ส่วนน้องสดิ้ง พี่สาวน้องชมพู่นั้น ได้เรียกน้องสาวมากินขนมต่อว่า ชมพู่พี่เอาสาหร่ายมาให้แล้วนะ จากนั้นนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่ให้สัมภาษณ์ว่า สำหรับวันนี้ตรงกับวันที่เจ็ดมีนาคมเป็นวันคล้ายวันเกิดลูกสาว และน้องชมพู่มีชีวิตอยู่ วันนี้จะเป็นวันครบรอบสี่ขวบ ปกติทุกๆวันที่เจ็ดมีนาคมของทุกปี ตนจะมีเค้กก้อนเล็กๆให้ลูกสาว ซึ่งน้องชมพู่นั้นชอบเค้กมาก ชอบเอานิ้วไปจิ้มครีมมาให้ตนดู และลูกสาวก็ชอบกินช็อกโกแลตที่อยู่ในเค้ก แต่ตนนั้นจะไม่ให้กินช็อกโกแลตเยอะ เพราะทำให้ชมพู่นั้นขับถ่ายยาก เวลาตนนั้นมาที่ธาตุตนจะไม่เคยบอกลูกสาวให้ช่วยตำรวจจับคนร้าย เพราะว่าลูกสาวตนเป็นเด็กบริสุทธิ์ ตนไม่อยากให้ลูกสาวมาผูกพันกับความโกรธแค้น แต่อยากให้ลูกสาวไปสบาย ช่วงนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังไม่มีการติดต่อมาหาตนในเรื่องของคดี แต่ตนคิดเสมอว่าเจ้าหน้าที่ไม่ละทิ้งคดีลูกสาวตน แต่ถ้าเรื่องเงียบไปตนก็รู้สึกใจหายอยู่บ้าง กรณีที่นายอัจฉริยะบอกว่าจะมีหมายจับออกภายในเดือนมีนาคมหกสี่ ถ้าเป็นเรื่องนั้นตนก็รู้สึกดีใจ และสิ่งที่นายอัจฉริยะพูดมา ตนก็รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมา แต่ตนนั้นก็รอความชัดเจนจากเจ้าหน้าที่ตำรวจจะดีที่สุด ระยะเวลาผ่านมาเกือบหนึ่งปี ตนก็โดนกระแสดราม่าน้อยลง และตนก็ใช้ชีวิตอยู่ให้ได้ เพราะคนอื่นก็สูญเสียเช่นเดียวกันกับตน ไม่ใช่ตนที่สูญเสียลูกสาวเพียงคนเดียว ตนอยากให้ลูกสาวไปสู่สุคติ อย่าห่วงอะไร และอยากให้ลูกสาวมากินเค้กที่ครอบครัวนำมาให้ตามประสาเด็กๆ